ให้กำลังใจโก้วศินหลังออกจากช่องเจ็ด เรียกได้ว่าสืบเนื่องจากกรณีพระเอกหนุ่มโก้วศินถูกอดีตต้นสังกัดอย่างช่องเจ็ด เอช ดี ร่อนจดหมายประกาศปลดฟ้าผ่าทั้งที่ยังมีสัญญาการเป็นนักแสดงเหลืออยู่โดยชาวเน็ตต่างก็สันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากการที่เจ้าตัวได้เป็นแขกรับเชิญในรายการร้องเพลงซึ่งออกอากาศอีกช่อง กระทั่งล่าสุดขณะที่โก้วศินเดินทางมาร่วมงานรอบประถมทัศน์ภาพยนตร์ Black Adam ณ ศูนย์การค้า เอ็มควอเทียร์ บรรดาสื่อจึงไม่พลาดที่จะเข้าไปจ่อไมค์ถามถึงรายละเอียดข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นโดยเจ้าตัวได้เปิดใจอย่างละเอียดว่าก่อนอื่นผมต้องเท้าความก่อนนิดนึงนะครับว่าคือผมกำลังจะหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดในเดือนพฤศจิกายนที่ใกล้จะถึงนี้และก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับทางผู้ใหญ่ทางช่องแล้วด้วยว่าผมจะขออนุญาตออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆก็คือได้มีการคุยกันเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วเป็นการพูดคุยกันด้วยดีทางผู้ใหญ่เองก็เข้าใจผมและผมเองก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่รวมถึงทางช่องเป็นอย่างสูงด้วยเช่นกันเพราะเราอยู่ด้วยกันมานานทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยความแฮปปี้มีความอบอุ่นทุกคนดูแลผมดีมากๆเหมือนเป็นครอบครัวของผมเลยดังนั้นผมจึงมีการวางแผนว่าถ้าออกจากช่องแล้วผมจะวางเส้นทางของผมยังไงคิดไหมว่าการที่เราไปออกรายการครั้งนั้นจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ ไม่ได้คิดเลยครับเพราะจริงๆทางผู้จัดการผมได้มีการพูดคุยกับทางรายการไว้แล้วคือเล่าสถานการณ์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าผมยังไม่หมดสัญญานะแต่จะหมดในเดือนพฤศจิกายนนี้ช่วงราวๆต้นเดือนซึ่งเราต้องแจ้งให้เขารู้ให้เขาทราบตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าจะออนแอร์ยังไงก็ต้องเป็นหลังหมดสัญญาเพราะเราไม่เคยอยากจะมีปัญหากับใครหรือมีเรื่องมีราวอะไรอยู่แล้วซึ่งก็รับทราบตรงกันอาจจะเป็นความผิดพลาดหรือความเข้าใจผิดไหมที่รายการนำเทปเราไปออนแอร์ก่อนก็อาจจะเป็นไปได้ครับ feedback หลังจากรายการออนแอร์ทางฝั่งเราเป็นยังไงบ้างตกใจครับคือจริงๆวันนั้นเป็นวันที่ผมมี plan เดินสายโปรโมทวงและช่วงเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ทุ่มมันก็เป็นช่วงที่ผมกำลังอยู่สถานีวิทยุคือเดินสายอยู่ผมก็เลยไม่ได้รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นณเวลานั้นแต่พอมารู้ทีหลังก็แบบงงๆครับมีโอกาสเคลียร์กับทางรายการหรือยังไม่ครับคือผมไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีเลยแต่อย่างที่บอกส่วนหนึ่งตัวผมเองก็ต้องขอโทษทางช่องเจ็ดด้วยเพราะว่ายังไงก็ตามช่วงเวลานั้นมันยังอยู่ในสัญญามันยังเหลือเวลาอยู่ไม่ว่าจะมากหรือน้อยดังนั้นภาพที่ออกไปมันจึงเป็นเหตุผลให้ทางช่องเขาต้องออกมาทำอะไรสักอย่างผู้จัดการได้ติดต่อไปทางรายการบ้างไหมทางผู้จัดการก็ถามไปครับประมาณว่าอะไรยังไงเหมือนเราคุยกันไว้อีกแบบหนึ่งหรือเปล่าเท่าที่ผมได้ยินมาจากทางผู้จัดการก็คือเขาบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดและเขาเองก็ขอโทษก่อนรายการออกอากาศได้มีการแจ้งเรามาก่อนบ้างหรือเปล่าเขาบอกก่อนออนแอร์ไม่นานเท่าไหร่ครับซึ่งพอดีกับช่วงที่ผมเองก็กำลังเดินสายโปรโมทเพลงก็เลยค่อนข้างที่จะกระทันหันนิดนึงการออกจดหมายแบบนี้ทำให้เรารู้สึกน้อยใจไหมไม่นะครับอย่างที่บอกก็คือผมเข้าใจทางทุกฝ่ายทางช่องเจ็ดเขาก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไม่เช่นนั้นนักแสดงคนอื่นก็อาจจะมีคำถามตามมา ดังนั้นผมเลยไม่ได้รู้สึกอะไรที่ไม่ดีกับทางช่องเจ็ดเลย และผมบอกเลยนะครับว่าผมรู้สึกขอบคุณและก็รู้สึกดีกับช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยซ้ำ